สบายดีท่านผู้ชม เนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้ายังอยู่เมืองพัทยา เนาะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงหนึ่งของวันที่ 4 เดือนมังกรปี 2022 ลงอยู่เลยๆเนาะปี 2022 เด้อ นี้ ข้าพเจ้าลองมายืนอยู่แคมป์ทะเลลมพัดวีดวีด มาเบิ่งว่าคนนั่น ที่หลวงหลายหรือว่าเงียบสงัดก็ เห็นตัวจริงกันว่ามันเงียบ ข้าพเจ้าก็มาถ่ายเอาอยู่บนที่ว่าบ่มีผู้คนซะเนาะไปเพราะว่าอยาก มีการ social distancing แด่เนาะ นั่นน่ะเพราะว่าคนก็ อยากว่า จากที่ว่าเมื่อวันที่ 31 เนาะคนหลายๆเป็นแสนเป็นแสนนั่น เนาะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณอัน คือสิประมาณอัน 5% นี่เนาะ 5% ที่ว่าเหลือ 0% ก็เพราะว่าก็ เหลือ 5% เพราะว่ายังมีคน ส่วนหลายแม่นฝรั่งเขาเจ้าก็มาตากแดดปากหยังมาย่างเลาะลิ้น เนาะมีแต่ฝรั่งหั่นล่ะบ่มีดอกอันคน ไทยคนลาวเฮาหั่นน่ะ อันนี้เบิ่งไปเด้ เนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไป เบิ่งไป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  บ่มีเหือมีหยัง รอสิให้ว่ามีคน หลายๆหลายๆบ่มีเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่มี มีแต่นกกังแกแล้วมันมาอย่างมันมีบ่อนกินเด้มันก็มาแล้วเนาะ นกหนูปูปีกน่ะของธรรมดามันอยู่กับธรรมชาติเว้ย เฮานี่ ไม่ไล่มันเลยมันอยู่ธรรมชาติของมัน เนาะเอาเบิ่ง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 เห็นเห็นเห็น เนาะ กัน นี่ เนาะเงียบเหงาแนวใดซ้ำใดแบบใดก็เบิ่งเอาเอง เนาะ นะ ภาพมันจะ มัน เป็นหลักฐานให้เบิ่งว่า อันนั้นน่ะคน เงียบแบบใดบ่เบิ่งตามถนนหนทางรถแล่นก็ฮู้นะ มาย่อมมาแย้มไปแล้วบาดนี่น่ะเนาะ งั้น นั่นน่ะก็แบบมาย่อมมาแย้มก็ดีหั้นแหละ เพราะว่าเฮาก็ social distancing เนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮามีความเสี่ยงน้อยลงในการ เนาะแพร่ระบาดโควิด -19 เนาะ นี้ พู้นไกลพู้นละแม่น ไปไกลพุ่นละแม่นแถว อันนั้นน่ะ อันนาเกลือวงอมาตย์แถวบ้านข้าพเจ้าอยู่พุ่นละนี่นะ เห็นบ่ แถวเห็นตึกสูงๆให้แม่นนาเกลือวงอมาตย์พุ่นละ มันจะเห็นตึกสีเหลืองอยู่ลุ่มนี่ อันน่ะ5-6ชั้นยังค่อยแม่นพัทยาเหนือเนาะ ดุสิตธานีพัทยาเหนือนี่ เนาะ เนาะแถวไกลๆเป็นรูปคืออัน คือเป็นรูปมนอันน่ะ คันโฮมมนๆนั่นล่ะ แล้วแม่นนาเกลือวงอมาตย์เบิดแล้วหั่นน่ะ บ้านของเจ้าก็อยู่แถวนั้นพุ่นแหละ เนาะ เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งจั่งซี้ล่ะไปเนาะเขาเจ้าก็สิค่อย อาจจะย่างไปหน่อยหนึ่งเนาะ ย่างไปหน่อยหนึ่ง พอได้เห็น ว่าบรรยากาศเก่าๆมันเป็นแนวใดเนาะ นี่ เอาสิพาย่างไป สักประมาณ50 เมตรกลับมารถ บ่กล้าย่างไปไกล นี่ล่ะไปย่างไปบ่อนพัทยากลางนี่ล่ะ พู้นรถบิ๊กไบค์น่ะ พอแล้วบิ๊กไบค์ขบวนรถบิ๊กไบค์ เด้ย่างไปนี่แล้วแม่นอุโมงค์ดอกไฟเนาะเมื่อก่อนมันคันค่ำๆมาแล้วเพิ่นนั่นน่ะ เปิดไฟเนาะเปิดไฟแล้วมันก็ หุ่งจนเทื่อนเราก็ย่างลอด เขาเอิ้นอุโมงค์อันดอกไฟ อุโมงค์หัวใจดอกไฟคันเขาว่าแม่นน่ะ นี่ พาถ่ายเบิ่งนำกัน นี่ล่ะบรรยากาศ อันของบ่ายโมงหนึ่ง อยู่แคมป์ ชายหาดพัทยากลาง เนาะ ในวันที่4เดือน มังกรปี2022ถ้าข้าพเจ้า เว้าผิด ว่า2021ให้เปลี่ยนเป็น2022เลยเด้อ มักลงอยู่เรื่อยๆเนาะ เอาเบิ่งเอา นี่ มื้อแลงมามันก็มีไฟหุ่งเจนเตือนเจนเตือน พัทยากลางล่ะ อยู่ซ้ายมือมีเส้นทางลงมาเขาเอิ้นว่าเส้นทางพัทยากลางเนาะ อันนี้ดอกไฟหุ้งแล้วแม่นว่า ฮูปปลาโลบอกโลมาไปซะแล้ว ฮูปนั้นฮูปนี้ไปซะแล้วปลาซะหลายปลา แล้วก็คันหอกคันห่มไปซะละ ยามมื้อแลงมันดอกค่อยได้เห็นความงามของเพิ่น เนาะพัทยาซิตี้เขียนว่า ซิตี้ ดอกไม้หยังล้วนแล้วแต่มีดอกไฟเบิดละดอก ต้นไม้ดอกไม้ดอกตอกนี่นะ หั่นน่ะ ไฟเบิดมื้อแลงมันดอกเพิ่นไต่ แลงก็สิบ่มาดอกเนาะ นี่ นี่เด้อ เห็นบ่อันสูงๆนี่แม่น โรงแรมฮิลตัน เนาะอยู่ลุ่มก็เป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลเนาะ นี่ ร้านอาหารอยู่แคมป์ อาหารอยู่แคมป์ถนนเนาะพัทยา กลางนี่นะ นี่ เบิ่งนำกันเบิ่งไปจั่งซี้แหละ บ่ร้านกินดอกกินดื่มก็มีส่วนหลายก็มีแต่คนฝรั่งต่างชาติเบิดดอก คนไทยคนลาวเรานี่คือสิบ่มีแต่เขาเจ้าว่า <laughs> เขาเจ้าเพราะว่าเราก็ย้านหลีกเลี่ยงเท่าที่จะหลีกเลี่ยงได้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า บาซายาบีช โฮเทลรีสอร์ท ผู้ใดอยากมาพักอยู่นี่ก็ ใกล้ทะเลเลยก็สบายไปเนาะ นี่ เนาะ เนาะจะเหลียวเห็น สุดโสหูสดตามันตึกต่างๆ เขาเจ้านี่อ่อนซ้อนแต่ กกพร้าวนี่แหละ กกพร้าวนี่มันสูงเห็นบ่ สูงถือว่ากกพร้าวนี่มันอายุมันนี่ บ่ต่ำกว่า40ปีแล้วนี่ กกพร้าว เพราะว่ามันนานสูงเฮานับเอาก็ได้เขาจะมีที่นับเอาเกล็ดมาหั่นน่ะ เกล็ดมันโลนแต่ละเกล็ดละเกล็ดเขาสามารถ นับได้ว่ามันอายุมันเท่าใด เท่าใดปีเท่าใดปีเนาะ นี้ เนาะ นี่พัทยาเนาะ เขียนบากใหญ่ว่าพัทยา พายางไปอีกน้อยหนึ่งเนาะ น้อยหนึ่ง เบิ่งหนทางแดดร้อน เบิ่งถนนนั้นพัทยากลางนี่แหละเนาะ นี่ หน้ามันก็คนหลายเด้บัดนี้บ่กล้าพัทยาเหนือ พัทยากลางนี่คนตั้งหลาย อ๋อนี่ถนนตัวนี้ถนนพัทยากลางเนาะ ถนนพัทยากลาง ถ้าเราไปซื้อไปเลยก็ไป ซอดใส่ถนนสุขุมวิทถนนสุขุมวิทหมายเลข3หั่นล่ะถนนหลักเนาะ คันว่าไปซื้อเจอถนนสุขุมวิทแล้วเราเลี้ยวซ้ายจะ เข้าไปกรุงเทพพู้นแหล้วเนาะคันเราเลี้ยวขวาหั้นก็จะไประยองเนาะ หรือว่าไปจอมเทียนเนาะ เขาเลี้ยวซ้ายจะเข้าไปกรุงเทพหรือว่าไป อันพู้นแหละ อัน แหลมฉบังศรีราชา เนาะอำเภอเมืองชลบุรีแล้วก็บางซอกบางแสนไปพู้นแหละซอดไปใส่ กรุงเทพพู้นล่ะเนาะเอา เบิ่งไปจั่งซี้เนาะ ชมบรรยากาศ เนาะ บรรยากาศแบบเงียบๆสงบอยู่ เนาะชายหาดเมืองพัทยาเนาะ ในวันที่4เดือน มังกรปี 2022เนาะ ไป ชมไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยๆเนาะ นี่ ไปเห็นบ่ อันนี้ต้นหูกวาง ดีแต่ต้นพร้าวตัวนี้มากายใส่ต้นหูกวางมันก็เลยมีอายุบ่ล่มเนาะ ต้นพร้าวนี่กับ ต้นพร้าวนี่คงจะอายุแก่กว่าต้นหูกวาง ต้นพร้าวต้นนี้อาจจะ 30-40 ปีพุ่นละนี่ บ่หลุดแล้ว แต่ตอนเริ่มมีชายหาดมีคนมาเที่ยวมาเล่นเขาก็ปลูก พร้าวต้นนี้นะหูกวางนี่ประมาณ เป็นน้อยอายุคงจะน้อยกว่าประมาณ 20-30 ปีเท่านั้นแหละหูกวางเลย เนาะ เบิ่งไปเบิ่งไปนี่แหละร้านกินดื่มต่างๆคนก็ทยอยกันมาย่อมๆแย่มๆไปซั่นแหละ เนาะ ร้านไทยฟู้ด ก๋วยเตี๋ยวตำยำตามสั่งคาเฟ่ลาพลาเชอร์ ถือว่า บางบ่อนเขาเจ้าก็กำลังมีการ บำรุงรักษาปัวแปลงเพื่อ เนาะช่วงโควิดเด้แล้วก็เตรียมใส่ว่าสิเปิด อาจจะเขาสิเปิดใส่นี่นะใส่กุดจีนนั่น กับอันมื้อวาเลนไทน์นี่เนาะ14 กุมภานี้กับมื้อกุดจีนวันที่1 กุมภานี้เนาะ แม่นกำลังสิเตรียม เปิดเนาะใส่ อันวันสำคัญ2 วันนี่แหละเนาะ เอาข้าพเจ้าก็ ให้เบิ่งแบบคร่าวๆไป สิยุติคลิปตัวนี้ไว้เนาะ ตัวนี้ ถ่ายไว้นั่นก็สิถ่ายในรถ ไปเลาะไปพุ่นละบัดนั้นสิเลาะไปจอมเทียนจอมหยังพุ่นล่ะ เอาโชคดีโชคดี